ตลาดหุ้นจีนผ่านจุดต่ำสุด เศรษฐกิจเข้าสู่ช่วงฟื้นตัว นโยบายภาครัฐให้การสนับสนุน ได้เวลามังกรกลับมาผงาด เศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อันดับสองของโลกกำลังฟื้นตัวหลังจากที่ครึ่งปีแรกได้รับผลกระทบจากนโยบายควบคุมโควิดที่เข้มงวด การปราบปรามการผูกขาดของบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่น อินเทอร์เน็ต อีคอมเมิร์ซ เกมมิ่ง และฟินเทค รวมถึงปัญหาหนี้สินในภาคอสังหากดดันการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ในปีนี้เอง รัฐบาลตั้งเป้าการเติบโตของเศรษฐกิจจีนที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัฐบาลต้องเร่งการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว ตั้งแต่ผ่อนคลายมาตรการควบคุมธุรกิจของบริษัทเทคโนโลยี ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ และการกักตัวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ขณะที่นโยบายการเงินการคลังยังคงผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง โดยในฝั่งของนโยบายการเงินมีตั้งแต่การลดดอกเบี้ย แอล พี อาร์ เอ็ม แอล เอฟ และ อาร์ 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 รวมถึงมีการอัดฉีดสภาพคล่องผ่านการทำ Reverse Repo เข้าสู่ระบบการเงินเป็นระยะระยะ นอกจากนี้เอง อัตราเงินเฟ้อในประเทศจีนยังอยู่ในระดับต่ำ ทำให้ธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี ไม่มีความจำเป็นต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระยะอันใกล้นี้ ขณะที่นโยบายการคลังมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ถึง สามสิบสาม มาตรการ โดยพุ่งเป้าไปที่ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ด้วยขนาดของวงเงินถึง สอง ล้านล้านหยวน หรือคิดเป็น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จีน ขณะเดียวกันมีการสั่งให้รัฐบาลท้องถิ่นจัดหาสินเชื่อให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง ขณะที่ราคาหุ้นปรับตัวลงจากจุดสูงสุดมาแล้วกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับตัวลงมากกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตในช่วงที่ตลาดเป็นขาลง เช่นเดียวกัน Forward พี อี ปรับตัวลงมาอยู่ที่ แปดจุดหก เท่า ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่ แปดจุดสาม เท่า ดังนั้นจีนจึงมีโอกาสฟื้นตัวได้ บลจ. Principal ขอแนะนำกองทุนเปิด Principal China Trigger หก เอ็ม หนึ่ง มีนโยบายการลงทุนในหุ้นจีนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการเลือกลงทุนใน อี ที เอฟ ชั้นนำ พร้อมจับจังหวะตลาด ด้วยการวิเคราะห์ทางเทคนิค และกลยุทธ์การ stop loss ผ่าน สาม ธีมการลงทุนหลัก หนึ่ง พลังงานสะอาด เช่น Solar Operators และ Electric Vehicle หรือ อี วี สอง Digital Economy เช่น E-commerce และ ไฟว์ จี สาม Aging Society หรือสังคมผู้สูงอายุ ตัวอย่าง อี ที เอฟ ที่ตั้งใจจะลงทุนเช่น iShares เอ็ม เอส ซี ไอ China ที่ลงทุนล้อกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China KraneShares ซี เอส ไอ China Clean Technology ที่เน้นลงทุนในหุ้นพลังงานสะอาดของจีน Global X เอ็ม เอส ซี ไอ China Consumer Discretionary ที่เน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค KraneShares ซี เอส ไอ China Healthcare ที่เน้นลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ และ KraneShares ซี เอส ไอ China Internet ที่เน้นลงทุนในบริษัทอินเทอร์เน็ตยักษ์ใหญ่ของจีน โดยหุ้นเด่นๆในพอร์ตการลงทุนมีตั้งแต่ Tencent บริษัทเกมรายใหญ่ของจีน Alibaba Group ผู้นำด้าน อีคอมเมิร์ซและ ฟินเทค มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีน บี วาย ดี บริษัทผลิตรถยนต์ อี วี ที่มาแรงที่สุดของจีน และเหมยถวน บริษัทแพลตฟอร์ม Food Delivery เล็งหุ้นแดนมังกร สร้างโอกาสพิชิตเป้าหมายในตลาดหุ้นจีน ผ่านกองทุนเปิด Principal China Trigger หก เอ็ม หนึ่ง พร้อมล็อกอัตราผลตอบแทน ผ่านการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติครั้งแรก เมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบจุดสามศูนย์ บาท และครั้งที่สอง เมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบจุดหกห้า บาท เสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกและครั้งเดียววันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนทั่วประเทศ ผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุน และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัด